สวัสดีครับ วันนี้ Leafandfern นะครับ ในช่วง Tip and Trick นะครับ วันนี้อาจจะขอ ทำคลิปนะครับ การย้ายกระถางนะครับ ของเจ้า verrucosum นะครับ อันนี้ตัวนี้พันธุ์สายพันธุ์แท้นะครับ ก็ สังเกตได้ว่าตัวนี้นะครับก้านก็จะเป็นขนนะครับผม ก็ตัวนี้เป็นตัวเลี้ยงที่ค่อนข้างยากราคาแพงนะครับต้นเล็กๆนี้ก็ต้องมีประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทนะครับผม ที่เห็นใบไม้ขอบก็คือผ่านอากาศร้อนนะครับ แล้วแอดก็เลี้ยงมา จนมันตายอ่ะ ก็เคยนะครับ เพราะเราไม่รู้ไปไว้ที่สูง ทีนี้พอเขา ต้นนี้ชอบความชื้นนะครับ เน้นเลยว่าชอบความชื้นมาก ถ้าความชื้นตกในหน้าร้อนที่ผ่านมาเนี่ยโหร่วงเลยนะครับ ใครจะซื้อตัวนี้มาเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับ ในเรื่องของความชื้นนะครับผม มาดูอุปกรณ์กันนะครับ ในการที่จะ ทำการย้ายกระถางของ leafandfern เรานะครับ ก็คือ1นะครับ ตัวนี้คือน้ำยานะครับที่ เป็นน้ำยากันเชื้อรานะครับ ที่เราผสม เรียบร้อยแล้วนะครับ ถุงมือนะครับ เพราะว่าน้ำยาตัวนี้เป็นเคมีนะครับ ผมใช้ หลักๆก็คาร์เบนไดซิม 50 นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ ช่วยในเรื่องของเชื้อรานะครับ ก็จะมีหินภูเขาไฟนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นสไฟน้ำมอสนะครับ ที่ใช้เพิ่มความชื้นนะครับผม แต่ไงเดี๋ยวเราก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฆ่าเชื้อก่อนนะครับ แล้วก็จะ วิธีอย่างนี้นะครับ คือแช่ไปเลยนะครับ ให้มัน ดูดความชื้นนะครับ จากน้ำยาเชื้อรา เพราะว่าเวลามันอมความชื้นแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือพวกเชื้อรานะครับ มันก็จะ ทำให้ มาอยู่ที่ตัวของเขาได้นะครับ อันนี้เราก็แช่ไปก่อนนะครับ โอเค นี่ไม่ให้โดนมือ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ สิ่งสุดท้ายเลยก็คือนี่ครับผมจะพามาดู นี่คือกาบมะพร้าวสับที่แช่น้ำไปแล้วนะครับ เพื่อให้ป้องกัน น้ำขี้ยางของมันที่เป็นสีส้มเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดการเน่าเสียของต้นไม้ได้นะครับ เราต้องแช่ทิ้งไว้ก่อนนะครับ นี้ก็ จากที่ประสบการณ์นะครับ ถ้าเราไม่มีการแช่น้ำยาตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาตัวสไฟน้ำมอสเนี่ยครับ ยกขึ้นพอมันอมน้ำเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราไปพักก่อนนะครับ แล้วขั้นตอนใช้สไฟน้ำมอสคือเราต้องบีบน้ำออกด้วยนะครับ แล้วก็น้ำยาที่เหลือเนี่ยเราจะทำการ อย่างเงี้ยครับ อันนี้ต้นที่เราจะนั่งก็จุ่มลงไปเลยครับผม เพราะว่าตัวนี้ก็จะให้น้ำยามันได้ซึมผ่านเข้าเครื่องปลูกนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อราที่มันอยู่ในเครื่องปลูกเราอีกทีนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเป็นไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ นะครับ เมื่อเขาโตขึ้นเราก็ต้องขยายกระถางขึ้นมาทีละนิดนะครับทิกอีกอันหนึ่ง อันนี้กระถางประมาณ5นิ้วเราก็ควรขยายเป็น6นิ้วนะครับ ไม่ใช่ขยายเป็น8นิ้ว10นิ้วเลยเนี่ย เขาจะเหลือสเปซเยอะครับเขาจะโตช้านะครับค่อยๆขยับไปนะครับ โอเคเราแช่ไว้แป๊บหนึ่งเราก็ยกครับผม แล้วก็นำมาพักนะครับ จากนั้นเดี๋ยวก็เปลี่ยนเครื่องปลูกได้แต่เน้นนะครับว่า น้ำยาเครื่องปลูกที่เป็นเคมีทั้งหลายทั้งแหล่นะครับสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือนี่ถุงมือนะครับถุงมือยางเราต้องมีนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายจากสารเคมีที่มันจะสะสมในร่างกายของเรานะครับผม ก็ฝากช่องทางออนไลน์นะครับของ leafandfern นะครับ หรือว่าใครมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยในช่องทางออนไลน์ของเรานะครับไม่ว่าจะซื้อหรือสนใจเนี่ยสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ leafandfern นะครับ IG Channel นะครับ YouTube Channel เนี่ย สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับทางเรายินดีหาข้อมูลมาตอบให้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ ติดตามนะครับช่องทางออนไลน์ต่างๆของเรานะครับ สำหรับวันนี้ช่วง Tip and Trick แอตตัมก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับกด Subscribe ในช่องทางออนไลน์ต่างๆให้แอดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม